ที่ศาลาเก้าวัดโสมนัสวรวิหาร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานน้ำหลวงอาบศพแก่พลตรีประพาสศกุนตนาค โดยพลเอกวสุเจียมสุข ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธีเชิญน้ำหลวงอาบศพค่ะ โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพวงมาลาวางหน้าหีบศพด้วยโดยมีคณะผู้แทนจากกองทัพบกหน่วยงานต่างๆและครอบครัวศกุนตนาคเข้าร่วมพิธี พลตรีประพาสศกุนตนาคเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ ท่านเป็นอดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติและเป็นผู้ประกาศข่าวยุคแรกของททบห้าของเราเลยนะคะ เป็นผู้อ่านประกาศในเหตุการณ์สำคัญสำคัญต่างๆที่เกี่ยวกับสถานการณ์ความมั่นคงของชาติหลายครั้ง ประโยคที่หลายคนจำอาจารย์ประภาสได้ก็คือโปรดฟังอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นวลีที่ทำให้หลายคนรู้จักอาจารย์ประภาสค่ะ นอกจากนี้ท่านยังมีผลงานทางด้านการแสดงละครโทรทัศน์นะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง จนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ ท่านโด่งดังที่สุดเลยกับบทบาทของคุณเปรมในละครเรื่องสี่แผ่นดินพลตรีประภาสยังเป็นนักดนตรีไทยและขับเสภาได้ไพเราะมีโอกาสแสดงดนตรีและขับเสภาในงานสำคัญต่างๆค่ะและท่านยังได้รับโอกาสให้เป็นผู้บรรยายงานพระราชพิธีและรัฐพิธีหลายต่อหลายครั้ง พลตรีประภาสศกุนตนาคถึงแก่อนิจกรรมอย่างสงบในวัย เก้าสิบสอง ปีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที และจะมีการจัดพิธีสวดพระอภิธรรมศพไปจนถึงวันที่ เก้า มกราคม และมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แสดงความเสียใจกับครอบครัวศกุนตนาคด้วยนะคะซึ่งต้องบอกว่าอาจารย์ประภาสเปรียบเสมือนครูของผู้ประกาศข่าวของททบห้าทุกๆคนด้วยค่ะ